สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ นี่ก็มาดูทุเรียนในสวนนะครับ แปลงนี้นะครับ ก็ปีนี้นี่เดือนกันยายนนะครับ ก็เดือนธันวาเนี่ยแปลงนี้ก็จะครบ อายุนะครับสี่ปีเต็มนะครับ ก็เป็นแปลงทุเรียนที่เน้นนะครับ การดูแลอินทรีย์เป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็จะไม่ค่อยพ่นยาไม่พ่นสารเคมีนะครับ ใช้วิธีการใส่ที่โคนนะครับ ถ้าเกิดอาการลักษณะที่มีเพี้ยลงนะครับ หรือว่ามีปัญหากับต้นเนี่ยก็จะใส่ นะครับ ในกลุ่มของพวกสตาร์เกิลจีนะครับ พวกคล้ายๆกลุ่มฟูรดานพวกผงชนิดผงนะครับ ก็โรยที่โคนนะครับ ก็ถ้าหลังจากนี้นะครับ ปีหน้านะครับ ครบสี่ ปีเข้าปีที่ห้าเนี่ยก็จะเริ่มไว้ผลไว้ลูกนะครับ ก็จะหยุดใช้พวกสารเคมีที่ หยอดลงในโคนต้นนะครับ หรืออาจจะใช้นะครับหลังการเก็บเกี่ยวนะครับ เพราะว่าทุเรียนเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณสามเดือนนะครับ ในการ รวมทั้งออกดอกอะไรก็ประมาณสักสามถึงสี่เดือนนะครับ หลังจากนั้นก็ประมาณ แปดเดือนเจ็ดถึงแปดเดือนเนี่ยพวกนี้เราสามารถหมดลูกเราใส่เราใส่ได้นะครับ แต่ว่าช่วงเป็นลูกนะครับ เป็นดอกไม่แนะนำนะครับ ถ้าจะทำทุเรียนเชิง อินทรีย์นะครับ เชิงอินทรีย์ไม่ใช่อินทรีย์ล้วนนะครับ ทุเรียนเนี่ยทำอินทรีย์ล้วนเนี่ย ยากนะครับทำยากแล้วก็เหนื่อยนะครับค่อนข้างที่จะเหนื่อยมันทำได้นะครับ แต่ต้องเอาอาศัยเวลานะครับ อันนี้ผมปลูกทุเรียนนะครับ ต้นคู่คู่สาม นี่ลักษณะนี้มันทองคู่สาม นะครับ คู่สาม ปลูกคู่สามคู่สามหมดเลยนะครับ บางต้นที่ รอบแรกมันไม่สวย มันไม่โตมันเกือบจะตายก็ใส่เพิ่มไปตรงนั้นก็เป็นคู่หก พอหกเนี่ยมันจะโตไม่สวยนะครับ เพราะว่ามันแย่งกันมันก็สูงครับต้องมาแต่งออกนะครับ ถ้าเป็นคู่สามอย่างเนี้ยก็ยัง นี่ครับคู่สาม อันนี้ถึงคู่สาม ปลูกคู่เนี่ยนะครับ ข้อดีนะครับก็คือ ในลักษณะทรงพุ่มหนึ่งเนี่ยเนี่ยทรงพุ่มหนึ่งอย่างเนี้ย นะครับ เราจะได้ มีสามต้นนะครับ ถ้าเราไว้ลูกต้นละสิบผล ก็พุ่มหนึ่งก็สามสิบผล แต่ถ้าเราปลูกต้นเดียวนะครับ พุ่มเดียวเนี่ย เราไว้ สิบผลมันก็ได้สิบผล เราไว้สามสิบผลเนี่ยไม่ได้บางทีต้นมันจัดโทรมนะครับ แล้วก็จะมีปัญหานะครับ เราสามารถเลือกแต่งครับ แต่งให้โปร่งลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ คู่สามตายไปหนึ่งต้นก็ยังเหลือสองคู่สามตายสองต้นยังเหลือหนึ่งข้อดีก็คือนะครับ เราปลูกไว้สามต้นเนี่ยถ้ามันตายไปนะครับ เราจะมาซ่อมก็ได้หรือไม่ซ่อมก็ได้นะครับ มันยังเหลือ แต่เราปลูกต้นเดียวนะครับ พอมันตายนะครับ ก็ต้องมาปลูกใหม่เพราะตรงนั้นมันจะโล่งไปนะครับ พอตายแล้วปลูกใหม่โล่งไป นะครับ แต่ถ้าสามเนี่ยบางทีอาจจะเหลือต้นเดียวเราก็ไว้ต้นเดียวนะครับ เอาแต่งตรงพุ่ม อันนี้คือ ยังไม่ได้แต่งนะครับ ยังไม่ได้แต่งกิ่ง นะครับ พวกนี้ก็จะมีหมอนทอง มีพวงมณี มีโอชี มีมูซังคิง มีหลงลับแล มีชะนีไข่ มีก้านยาวครับ แปลงนี้ก็คือผมปลูก ผสมผสานนะครับ ปลูกผสมผสานอย่างละ หลุมหนึ่งสามต้น หนึ่งชนิดปลูกสาม หลุมนะครับก็คือมูซังคิงหนึ่งสองสามแล้วตรงนี้ก็จะเป็นโอชีหนึ่งสองสามก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ฝั่งนู้นนะครับก็จะมีอ่าเป็นกลุ่มของทุเรียนบ้านนะครับซึ่ง ทุเรียนบ้านที่โด่งดังนะครับพวกนางงามพวกทุเรียนในพื้นที่นะครับที่ดังครับแล้วก็จะมีพวกทุเรียนทั่วไปก็เป็นนวลทองจันทร์ นะครับนกหยิบ พวกนี้นะครับก็ ในกลุ่มของนกหยิบพวกนกหยิบพวกกระดุมนะครับ อันนี้ครับปลูกสามนะครับสอง ต้นนี้นะครับก็ไม่โตนะครับมีปัญหาเนี่ยนี่ก็มาซ่อมใหม่ครับมาซ่อมพวกนกหยิบนะครับ อ่าแล้วก็ต้นนี้มันโตไปก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็ให้เขาไล่ไปเรื่อยๆนะครับไม่จำเป็นจะต้องโตพร้อมกันสวยทั้งหมด ครับเหมือนต้นเนี้ยคู่สามต้นหนึ่งโต ตายไปนะครับก็มาซ่อมเข้าไปเนี่ยก็ กำลังไล่นะครับต้นที่ตั้งพุ่มเร็วนะครับเดี๋ยวเขาค่อยมาแต่งครับใน ในต้นนี้เนี่ยมันจะมีหลงลับเล นะครับนวลทองจันทร์นะครับแล้วก็ตัวนี้น่าจะ หมอนทองนะครับ นี่ก็คือบางบางครั้งนะครับ เอามาซ่อม นะครับเอามาซ่อมแล้วมัน เปลี่ยนสายพันธุ์นะครับจริงๆอ่ะมันต้องซ่อมตัวเดียวกันแต่ถ้าเปลี่ยนสายพันธุ์มันก็ดีนะครับ เกสรอาจจะผสมกันแต่ว่าการคุมน้ำนะครับปัญหาคุมน้ำเราต้องมีหัวสปริงเกอร์สองหัวนะครับเผื่อต่อไปเรื่องของคุมน้ำนะครับเนี่ยนี่เดียวเดียวนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเดียวเดียวเนี่ยจะใหญ่ ทรงกิ่งนะครับทรงเดียวเนี่ยกิ่งเนี่ยจะออกพุ่มรอบทิศทางนะครับ นี่ครับทรงเดียวแต่ถ้าทรงคู่เนี่ยนะครับมันจะออกประมาณอ่าสองนะครับสองหรือสามทิศทางนะครับเดี๋ยวมาดูตัวนี้ เพราะว่าพุ่มข้างในที่มันชนกันเนี่ย มันก็จะได้ข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ นี่โยชิ เนี่ยครับ เนี่ยข้างในเนี่ยกิ่งข้างในเราต้องเอาออกให้หมดนะครับเราจะไว้กิ่งประมาณสามทิศทางซ้ายขวาแล้วก็ด้านหน้านะครับส่วนด้านหลังที่หันมาชนกันด้านนี้นะครับเราก็จะตัดออกมันกิ่งต่อไปตรงนั้นขึ้นมาเราต้องตัดออกนะครับเพื่อไว้ซ้ายขวาแล้วก็ด้านหน้าของเขานะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นแต่ถ้าเป็นนะครับเราปลูกต้นเดียว นี่ต้นเดียว ชุดนี้เป็นพวงมณี กับแต่ต้นเดียวนะครับเราก็ไว้กิ่งรอบทิศทางเลยสี่ทิศทาง อ่าครับซ้ายขวาหน้าหลังนะครับนี่ก็คือ อ่าสามารถไว้อย่างนี้ได้เลยแต่ถ้าเป็นคู่ครับพอพอเป็นคู่เนี่ย เราจะต้องนะครับไว้แค่สามทิศทางเพื่อไม่ให้ช่วงตรงกลางเนี่ยมันทึบเนี่ยถ้าตรงกลางเนี่ยอันนี้เราต้องเอาออกนะครับจะต้องมาเอาตรงนี้ออกเพื่อให้แสงเนี่ย ทะลุขึ้นไปข้างบนสุดเลยนะครับ เนี่ยตรงนี้ข้างล่างเนี่ยเราก็แต่งไป นะครับ ต้องถ้าทำคู่อย่างเนี้ยต้องให้ตรงกลางมันโปร่ง ครับให้โปร่งที่สุดนะครับ แล้วก็กิ่งด้านในเนี่ยต้องเอาออกแล้วก็ให้แสงทะลุผ่านขึ้นไป สุดข้างบนเลย ปุ๊บ อันนี้ครับ ถ้ากิ่งข้างล่างนะครับเนี่ยเขาจะเขาจะทิ้งกิ่งถ้าไม่โดนแสงโดนอะไรเขาจะทิ้งกิ่งหักไปเองแต่เราต้องมาแต่งเนี่ยตัวนี้ นะครับตัวนี้เราก็มีแต่งฝั่งนี้แล้ว นี่กิ่งใหญ่เนี่ยไม่ต้องเอาไว้นะครับเนี่ยอย่างนั้นนะครับมันมาบังแสงช่องนี้นะครับก็ต้องตัดออกขึ้นไปให้เหลือสาม ทิศทาง นี่ครับชุดนี้นะครับ ชุดแรกมันไม่สวยมันไม่ค่อยโตก็เลยเอามา ปลูกคู่ไว้ใหม่อีกนะครับ อันนี้รุ่นแรกนะครับมันไม่ค่อยโตก็เอามา ปลูกคู่ไว้ใหม่อีกนะครับ ลมมันสวยทั้งมันโตทั้งหมดนะครับหกต้น ก็เหลืออยู่ต้นเดียวต้นนี้ที่ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ที่เหลือมันก็โตนะครับทั้งหกต้น นะครับก็เหมือนผมบอกผมปลูกแบบไม่ต้องใช้ ทฤษฎีอะไรมากมายนะครับปลูกนะครับให้เป็นลูกให้เก็บผลผลิตได้เพราะว่าต่อให้เราทฤษฎีแค่ไหนนะครับทุเรียนนะครับมันยังยืนต้นตายนะครับหลายคนนะครับวางระบบอย่างดีปลูกต้นเดียวโคนโล่งโคนเตียนฉีดยาฉีดฮอร์โมนนะครับพอเป็นลูกนะครับมันก็ตายกิ่งตายกิ่งลงมาแล้วก็สุดท้ายก็เป็นไฟท็อปหรือเป็นเชื้อราดังนั้นเนี่ยปลูกอ่า ไม่ตายตัวนะครับทำทุเรียนอันนี้ผมปลูกเก้าคูณสิบครับเดี๋ยวนี้ก็มีนะครับอ่า เก้าคูณสี่ สิบคูณห้าอะไรประมาณนั้นนะครับไม่ตายตัวการทำทุเรียนทำยังไงได้ให้ผลผลิตมันออกก็พอนะครับแล้วก็ถ้าเราปลูกเองกินเอง เน้นปลอดสารเคมี นี่ครับยอดออกมาเนี่ยยอดมาอย่างนี้เราต้องใส่พวกตาเกินจีเอาไว้นะครับถ้าเราไม่พ่น พวกนี้เราก็ต้องคือเราใส่ให้กับลำต้นนะครับแต่เราเนี่ยจะปลอดภัยมากกว่าการพ่น ซึ่งมันจะเป็นละอองนะครับละออง การป้องกันก็ดีที่สุดแต่ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงมูซังคิงนะครับชอบแต่กิ่งอย่างเนี้ย กิ่งที่ไม่พึงประสงค์ก็คือเนี่ยครับกิ่งแข่งกับยอดแม่ นะครับมันจะแตกลักษณะนี้นะครับในกลุ่มของมูซังคิงเป็นไปได้คือต้องบล็อกนะครับบล็อกปลายยอดให้หมดนะครับเนี่ยกิ่งนี้นะครับต้องบล็อกปลายยอด แปลงนี้นะครับพ่อนะครับเข้ามาดูแลให้อยู่นะครับเพราะว่า แปลงเนี้ยส่วนใหญ่ นะครับก็จะไม่ได้ขึ้นมาแปลงนี้นะครับเป็นทุเรียนเสริมรากนะครับผมตามการเสริมรากทั้ง ทั้งหมดนะครับ นี่นะครับเสริมรากนะครับรากมันก็เริ่มที่จะนะครับกลายเป็นนะครับก้อนเดียวกันละ เป็นทุเรียนเสริมรากมาปลูกคู่สามนะครับนี่เราปลูกไว้กินไม่ได้เชิงธุรกิจนะครับไม่ได้เชิงขายเหลือเหลือก็ขายนะครับเพราะว่ามันเราปลูกไว้เยอะกินกินไม่หมดอยู่แล้วนะครับแต่ก็ปลูกในเชิงที่ว่าไม่ต้องลงทุนอะไรมากนะครับผม เดือนหนึ่งนะครับไม่ได้พ่นยาเลยครับแต่ละเดือนนานๆอาจจะมีบ้างนะครับแล้วก็เติมลงทางดินครับคือเราลดต้นทุนนะครับปล่อยเข้าตัวไปตามธรรมชาตินะครับ ดินนะครับของเราจะเป็นดินลูกรัง ดินก้นสระนะครับที่มาปลูกมันทำให้โตช้านะครับกว่า ที่อื่นนะครับที่อื่นที่เป็นดินละดินร่วนดินดีอ่ะมันจะโตดีกว่าของเราเนี่ยเป็นดิน ลูกรังดินเหนียว กับก้านยาวต้นนี้ก็ มันตายไปนะครับก็อาจจะ อาจจะต้องเอาทุเรียนบ้านก็ได้นะครับมาปลูกให้สูงแล้วก็ใช้กิ่งนี้ครับ ทาบขึ้นไปแล้วก็กิ่งนี้นะครับเป็นหลัก นะครับนั่นก็คือแล้วแต่เนี่ยเหมือนกิ่งเนี้ย ยอดเดิมมันหักนะครับ ปกติยอดเดิมจะโค้งนะครับก้านยาวมันจะเป็นกิ่งแพนหรือกิ่งข้าง พอมันหักแล้วมันขึ้นใหม่ก็จะเป็นกระโดงทันทีนี่ครับก้านยาวที่เป็นกระโดงก็คือจากกิ่งข้างนะครับ เราโน้มลงหรือเราตัดนะครับ แล้วมันเป็นกระโดง โอเคนะครับอันนี้ก็ทุเรียนนะครับ สามปีเข้าสู่ปีที่สี่ เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับโดยการให้น้ำ ให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับตามวงรอบน้ำบางครั้งก็ไม่ได้ขึ้นมาก็หลายวันนะครับแล้วแต่นะครับว่าว่างไม่ว่างแล้วก็สารเคมีนะครับไม่ได้พ่นเลยนะครับก็จะใช้ในทางดินนะครับ ก็คือเราพยายามเลี่ยงนะครับสารเคมีแต่ถ้าเราไม่ใช้เลยนะครับมันก็ทุเรียนเราก็จะไม่โตเลยนะครับ เพราะว่ามีแมลงมีหนอนมีเพลี้ยเดี๋ยวนี้โรคมันเยอะนะครับ ก็ผมปลูกไว้หลากหลายนะครับอันนี้เป็นทุเรียนนะครับมีฝรั่งมีหมากมีลำไยคิดตันมีเอบิวมีมะพร้าวนะครับซึ่งเป็นแปลงผสมผสาน ครับแปลงนี้มีน้ำนะครับสองสระน้ำนะครับ รองรับไว้นะครับสระละ มี ประมาณแปดถึงสิบเมตรลูกหนึ่ง ลูกนี้ก็ประมาณนะครับห้าถึงหกเมตรลูกหนึ่งนะครับ แล้วก็ปลูกผสมผสานนะครับผลไม้รวมทุกอย่างนะครับไม่จำเป็นไม่ใช่มีเฉพาะทุเรียนนะครับเพราะผมทำเศรษฐกิจพอเพียงตาม ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับแต่ว่าทำพอเพียงต้องเป็นธุรกิจได้ ทุเรียนนะครับเราก็ขายได้นะครับอัลคิตันตอนนี้ก็ขายไปเข้าสู่ปีที่สามที่สี่แล้วนะครับก็ ฝรั่งนะครับก็ได้ตัดขายเดี๋ยวชุดนี้ก็จะทำ ต้นพันธุ์นะครับเพราะว่าอ่าเป็นพันธุ์ฝรั่งไส้แดงทั้งหมดนะครับ ผลมันเราได้ทานเราได้ขายโอเคแล้วก็ตัดเอาไว้เพื่อจะขยายพันธุ์นะครับผมโอเคนะครับอันนี้ก็จะมีนะครับปูพันเอกำลังติดลูกนะครับเห็นเขาปลูกกันเลยทดลองมาปลูกดูนะครับก็เดี๋ยวจะชิมลูกดูนะครับเป็นยังไง โอเคครับฝากติดตามนะครับ YouTube นะครับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้ด้วยครับสวัสดีครับ